สวัสดีครับคุณผู้ชมนะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ใจกลางเมืองโตเกียวของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก่อนชมคลิปนะฮะฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะและสิ่งที่ผมสะดุดตาอีกหนึ่งอย่างก็คือประชาชนญี่ปุ่นในเวลาที่เขาเดินข้ามถนนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมคนมันเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะฮะพาไปชมประชาชนชาวญี่ปุ่นนี่แหละเขาข้ามถนนกันนะครับ
นะมานครโตเกียวนะครับก็เลยเห็นว่าคนเยอะมากๆนะฮะโอ้โหแบบว่า ผู้คนนี่เยอะมากมายจริงๆเลยครับต้องรอดูนะฮะ ที่เราเคยดูภาพยนตร์ ญี่ปุ่นนะครับแล้วเราก็จะเจอว่าแบบ เจอคนเดินข้ามถนนทีแบบเป็นร้อยเป็นพันคนนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บ ภาพบรรยากาศแบบนั้น ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เห็นไหมว่าคนที่ยืนรอข้ามถนนนะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเยอะจำนวนเยอะมากๆนะเดี๋ยวถึงเวลาที่เขาจะข้ามนี่ก็จะเดินผ่านไปผ่านมานะ ก็จะบอกว่าแสงสีที่นี่ สวยงามมากๆเอาเริ่มมากันแล้วนะครับผมอ่ะ ชมนะฮะชมชมชมเห็นไหมฮะโอ้โห เดินข้ามถนนกันแบบเยอะมากๆนะฮะ โอ้โห เห็นไหมฮะเดินกันมาแบบ โอ้โหเยอะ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  มันเป็นความมหัศจรรย์ที่เราไม่ค่อย แทบจะหลายๆเมืองเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอแบบนี้นะครับผม แล้วผมไปยุโรปมาก็ไม่มีนะฮะประเทศไทยเราก็ไม่มีนะฮะ ที่เราจะหาดูได้เนี่ยก็จะต้องเป็นโซนเอเชียน่าจะเป็นไปได้นะครับ อย่างฮ่องกงผมไปก็ ยังไม่เยอะขนาดนี้นะฮะแต่ว่าญี่ปุ่นนี่เยอะจริงๆนะครับเวลาคนเดินข้ามถนนทีนี่ มันเป็นแบบว่า สิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ไปแล้วนะครับ โอ้โหนะแล้วก็จะมีสัญญาณเขาจะเป็นประเทศที่มีระเบียบวินัยดีมากนะต้องรอสัญญาณ ไฟจราจรนะครับ พอสัญญาณไฟจราจรเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเขาก็จะเดินข้ามถนนนะครับสาวๆก็ หน้าตาน่ารักว่ากันไปนะครับ <laughs> อ่ะตอนนี้หมดแล้วนะครับ นะฮะชมบรรยากาศเมืองนะครับเก็บมาฝากกับคุณผู้ชมนะฮะที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะ แสงสีนี่เยอะมากนะครับแล้วก็ประมาณสัก 20 นาฬิกานะฮะ ร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าที่นี่เขาก็จะ ปิดทำการ ในช่วงนี้ก็ยังเปิดอยู่ เวลาตอนนี้ก็อยู่ที่ 19 นาฬิกา นี่นะครับรถคันนี้แบบนี้น่ารักมากแล้วก็เขายังมีการใช้จักรยานนะฮะ นี่นะฮะเขาจะมีเลนจักรยาน ที่ให้ประชาชนได้ใช้กันแบบ อันนี้จะเป็นตู้ เนี่ยครับ จอดจักรยานก็คือต้องเสียเงินนะครับที่นี่ จอดฟรีไม่ได้นะฮะ แล้วก็ทางลงรถไฟใต้ดินนะครับนี่ ก็จะลงไป ถือว่าเป็นเมืองที่ทันสมัยในเรื่องของการขนส่งมากๆนะครับ จริงๆแล้วคนที่จะเดินทางในเมืองนี้เนี่ย ไม่ต้องมีรถส่วนตัวก็ สามารถเดินทางได้เอาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ข้ามกันเป็นร้อยเป็นพันเหมือนกันนะฮะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับนี่เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ นี่แต่ว่าตึกเป็นตึกคูหาเดียวนะครับ จุดนี้ก็ข้ามนะแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ผมต้องหลบนิดหนึ่งนะครับ ดูสี่แยกเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้นะใหญ่มากๆนะครับ โอ้แล้วก็มีจอ LED ขนาดใหญ่นะครับ มีคอนเสิร์ตให้กับชาวเมืองได้ชม เปิดเสียงกระหึ่มมากนะดังดังมากนะครับ เป็นเมืองที่คึกคักจริงนะคึกคักมากๆนะ พัทยาบ้านเราว่าคึกคักแล้วยังสู้โตเกียวไม่ได้นะโตเกียวนี่คึกคักจริง เดี๋ยวเรามาชม โอ้โหถนนเส้นนี้ก็คนเยอะจริงๆนะครับโอ้โหนะฮะ คนเยอะมาก คนเยอะจริงๆนะครับ จะบอกว่าประเทศญี่ปุ่นก็ ประเทศที่เล็กกว่าบ้านเรานะฮะแต่ว่าประชากรเขาเนี่ย มีมากกว่า บ้านเรานะครับ ประชากรเขาเยอะมากนะ เพราะนั้นไปที่ไหนก็เจอแต่คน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 เยอะไปหมดเลยนะ แต่ถ้าเราไปชานเมืองหรือว่าเป็นชนบทเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเจอผู้คน มากถึงขนาดนี้นะฮะแต่ว่าในนี้มัน เขตเมืองนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับผมเก็บมาฝากกับคุณผู้ชมไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่มีผู้คนเยอะจริงๆนะครับผมแล้วก็เดินกันแบบว่า ขวักไขว่ไปมานะฮะโอ้ตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณกลางสี่แยกพอดีนะครับ นะฮะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆนะครับได้ชมกันนะครับ นี่แสงสีเยอะจริงๆนะฮะ เยอะมาก ให้ดูแบบ 360 องศานะฮะ ตึกนี้นะครับ ตึกอะไรเนี่ย เนี่ยครับ ตึกสูงสูง SUM อะไรนะครับ เป็นตึกที่เราจะไปรับประทานอาหารเย็น ในเย็นของวันนี้นะครับ ต้องร้องว่าโอ้โหจริงๆนะ ผู้คนมันเยอะแยะมากมาย <laughs> นะเดี๋ยวให้ดู หน้าตาของคนญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นคนยุโรปนะฮะ